สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by โกเรียเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสหกรณ์ของนงยอบนะคะ ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่ เทศกาล ตรุษจีนของเกาหลีนะคะ เขาก็จะ มี ปันผลนะคะ มีเงินปันผลมาให้ค่ะ ก็มีของขวัญ แจกให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ การเกษตรของเกาหลีนะคะ หรือธนาคารนงยอบค่ะ ปีหนึ่งก็มีเงินปันผลตกประมาณ 10,000 กว่าบาทนะคะ หรือถ้ามีหุ้นส่วนเยอะ เงินปันผลก็จะเยอะเหมือนกันค่ะ คนที่เป็น สมาชิกสหกรณ์การเกษตรของเกาหลีนะคะ ก็ต้องมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะคะ มีที่นา ไม่ต่ำกว่า3แพ็คเพียง 3แพ็คเพียงของเกาหลีกับไทยนี้ต้องเปรียบเทียบกันยังไงนะคะ แม่จินฮีก็ยังไม่ทราบค่ะ พอดีเมื่อวานก็เป็นวันที่แจก เงินปันผลนะคะสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกนะคะ เขาก็ มีของขวัญมาให้นะคะ เนี่ยของขวัญที่ จ่าย ทั้งเงินปันผลแล้วก็มีของขวัญให้กับสมาชิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับของขวัญที่ได้นะคะ ก็เป็นพวกเมล็ดธัญพืชด้วย4ขวดด้วยกันนะคะ ขวดใหญ่มาก อันนี้เป็น ชาลฮึกมีเป็นข้าวก่ำบ้านเรานั่นเองค่ะ ข้าวก่ำที่เกษตรกรที่เป็นสมาชิกเขาปลูกและจำหน่าย แล้วก็เขาก็จะนำมาเป็นของขวัญให้กับสมาชิกเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราที่แม่จินฮีนำไปทำเป็นข้าวก่ำสังขยาก็คืออันนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นชับซันโพลีค่ะ โพลีนั้นหรือข้าวบาเล่นะคะ ข้าวบาเล่นี้ใบสามารถนำใบมาทานเป็น สมุนไพรที่แม่จินฮีเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เซซักโพลีนะคะ ก็มีประโยชน์กับ สุขภาพเรามากเลยอันนี้ก็ ส่วนอันนี้เป็นฮอนหมี่ฮอนหมี่ก็คือข้าวสองมือบ้านเรานั่นนะคะ เป็นข้าวที่ไม่ขัดนะคะ เป็นเวลาหุงออกมาก็จะรู้สึกว่ามันจะแข็งหรือ จะมีสีแดงๆในข้าวค่ะ ก็เป็นข้าวซ้อมมือนะคะ เป็นข้าววิตามินค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ถั่วดำ ถั่วดำนี่ก็มีประโยชน์กับคนมากนะคะ กับเรามากเลย พวกที่ธัญพืชที่เป็นสี สีดำ สีเหลือง สีแดง สีต่างๆนะคะ จะมีประโยชน์มากสำหรับ เรา เขาก็เลยให้มานะคะ 4 ขวด อันนี้เราก็จะนำมา ผสมข้าว เวลาเราหุงข้าวนะคะ ผสม อย่างละนิดละหน่อย เพื่อเพิ่มวิตามินในข้าวค่ะ ข้าวเกาหลีที่เขา สีมันเป็นสีขาวหมดนะคะ วิตามินออกหมดแล้ว ทีนี้เขาก็เลยให้ข้าวเหล่านี้มาเพื่อมาผสม เวลาเราหุงข้าวจะได้ไม่ขาดวิตามินนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ เป็นสมาชิกของธกส.หรือสมาชิกเกษตรนงยอบนะคะ ก็ในแต่ละปีเขาให้อะไรมั่งก็จะมา บอกเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชม ในบางปีก็จะเป็นเนื้อนะคะ บางปีก็เป็นเนื้อฮันหนู เนื้อวัว สำหรับพอใกล้ถึงเทศกาลนี้เขาก็จะ แจกของขวัญให้กับสมาชิกค่ะ ปีไหนที่ได้ กำไรสูงเขาก็จะ ให้เป็นเนื้อค่ะ แต่ปีนี้ให้พวกธัญพืชนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก็ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ ต้นแอปเปิลเลยค่ะ พริกแดงสดใสกำลังสุกนะคะ สุกเต็มต้นเลยค่ะ